Chapter ที่ สิบสี่ นะครับ part ที่ สิบสี่ นะมาเร็วเข้มเร็วจริงๆนะครับสำหรับ part ที่มีชื่อว่าพีระมิดนะครับสำหรับ chapter นี้นะ และตอนนี้เราขับนะครับ หรือว่าไม่ใช่เรานะฮะเจ้าตึงไปไก่ของเราได้ขับ liviatan อยู่นะและตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงพีระมิดนะครับ ต้นตอนะครับ การเกิดเรื่องราวต่างๆ บนโลกใบนี้นะที่ทำให้โลกล่มสลายและเกิดหุ่นยนต์ต่างๆนานามากมายนะครับ โอเคเรามาถึงพีระมิดแล้วเราถูกตรวจจับแล้วล่ะ
We got
โอเคตอนนี้เราถูกตรวจจับจากเจ้าพีระมิดนะฮะก็ส่งเครื่องไอไอพวกนี้นะครับ มาจะมาจะมาจัดการนะครับ เจ้า liviatan ของเรานะฮะ
We don't have much time.
เราไม่มีเวลาเหลือแล้ว เราต้องจัดการอย่างเด็ดขาด liviatan พยายามย่างกรายเข้าไปพีระมิดนะครับ ใกล้ๆขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และตอนนี้เราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ โอเค
This is it, Monkey.
Then let's do it.
The last change to upgrade อย่างงั้นเหรอ last change ใช่ไหม เต็มแล้วนะครับ combat อ๋อ combat combat อันนี้คืออะไร stun time stun effect combat เต็มหมดแล้ว shield strength block strength โอเค last time to upgrade งั้นเราจะอัปเกรดให้มันคุ้มค่าดีนะครับ เอาเป็น shield strength หนึ่ง อันนี้อีกหนึ่งเหลือสามหมื่นอะไรมีสามหมื่นบ้างสามหมื่นให้มันหมดไปเลยนี่ฮิ stun effect ว้าว โอเค go ว้าว นี่มัน ว้าว
We got leeches getting through.
ว้าว
Monkey, get out there and deal with them.
จัดการหน่อย monkey
Hey! Hey, these leeches! What are they doing?
แหมให้กูจัดการไอ้พวกปรสิตพวกนี้ให้ โอเค เรียบร้อยยัง มานี่วู้ฮู้อะไรเล่าว้า โอ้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 ไม่แดกกูหรอกวู้ฮู้ เออ วู้ เออ วู้ ว้าวนั่นมันอะไรน่ะ มีเครื่องยนต์บางอย่างกำลังใกล้เข้าใกล้เข้ามาแล้ว ฉันจะจัดการชาร์จ cannon เพื่อยิงมัน แล้วยังไงนั่นมันแมงป่องปะวะน่ะ เฮ้ยแมง แมงป่องวะคุณ เหมือนแมงป่องมากเลยอะแล้วยังไงต่อเราเนี่ยยังไงต่อ โอเคขึ้นไป โอเคโอเค ยาวยาว ไปต่อ ขึ้นไปข้างบนสุดก่อนนะครับ น่าจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเจ้าแมงป่องตัวนี้เนี่ย โอเคชาร์จได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มาอีกแล้วเหรอ
Monkey, shoot them off before they drain all our power!
monkey เราก่อนที่มันจะ ดูดพลังงานหมดนะครับ โอเค ดูดพลังงานอย่างนั้นนะ กูไม่กลัวไฟละ ไปดิวะเดี๋ยวไฟลุกไม่บอกอยู่หยกกูไม่ไม่กลัว โอเค ชาร์จ cannon เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว กูรู้อย่างเดียวไม่สนใจละ ขึ้นไป โอเคยิงแล้ว cannon ยิง วู้ฮู้ แบง ว้าว เอาเว้ย awesome วู้เครื่องยนต์นี้มันสุดยอดจริงๆเลย ชนะจนได้ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะเรื่องนี้ เออมันยังมีอีก เยอะเลยทีเดียว ไหวเหรอ ว้าว ลำบากกูอีกแล้ว
No problem.
Look out! Airborne mechs!
โอ้ยเฮีย อีกตัวเดียว มึงอะไรเนี่ย ว้าว วู้ เออ เออวู้ มึงอะไรฮะ เรื่องเยอะ เรื่องเยอะ ว้าว หันหลังหันหลังไม่มีเวลาไม่มีเวลาไม่มีเวลา นะครับผมโอเคเรียบร้อย มันดูดพลังงานเอ่อ liviatan นะครับทำให้ เกิดการ เอ็กซิมโบรได้นะครับมันคือเรียกว่า เอ็กซิมโบรเนี่ย โอ้โหนึกว่าตัวอะไรเงากูนี่เอง งูเกานะครับ โอเคตอนนี้มาถึงจุดนี้แล้วนะครับ เก็บทำไมก็ไม่รู้นะฮะ เพราะว่าอัพเก็บไม่ได้แล้วนะครับแต่ก็เก็บให้ฉากมันครบๆไปนะฮะ โอเค charge cannon ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าไม่น่าจะยิงทันนะตัวมันเยอะมากคือมันออกมาโคตรเยอะ โอเคเต็มแล้ว ยิงไป เน่าไปหนึ่งตัว
We got more mechs incoming.
ว้าวมันมาอีกแล้ว มึงเข้ามาไอ้สัตว์
The other two are almost on us. We're never gonna make it.
ว้าว
Don't worry about me. Just make sure you shoot those goddamn mechs.
เออ เยอะไปแล้ว วู้ฮู้ เยี่ยม เออ วู้ฮู้ ดึงออกมาตกมั่งเสียบ แบง วู้ฮู้ พวกมึงนี่เรื่องเยอะอ่า what the is the ความทรงจำ มาทางนี้ฮึบ วุบ เออฮะ ที่พักทุ่งหญ้าทะเลทราย <coughs> ดูเหมือนการพักร้อนนะ โอเคเราไปต่อดีกว่า รูดลงมารูดลงมา แวบแวบ แวบ แวบ ส่วนเจ้าทางตือปื้อไก่ก็กำลัง charge cannon อยู่เหมือนครับ ยิงเรื่อยๆนะฮะแมงป่องออกเยอะเหลือเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเคส่วนกูปีนป่ายอย่างเดียวเลยตอนนี้นะจุดๆนี้นะครับผม โอ้ my god โอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มึงเยอะไปเปล่าวะไฟเนี่ย โอเค เธอพร้อมยิงแล้ว ยังไงวะ โอเคตอนนี้มาจุดจุดนี้พร้อมยิง แวบบิง โอเค เละอีกตัวหนึ่งอ้าว อ๋อเปิดประตูแล้ว โอเค อึ๊บอ่ะ ขยันมาจังเนาะ โอ้โหสามสี่โอ้ my god โอเค รู้ไหมว่าการใช้จอยบังคับปืนเนี่ยแม่งยากมาก โหแล้วพลังงานนี่แทบจะหมด ชาร์จ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว monkey
It's getting really close.
โอ้ my god วู้ฮู้ มึงไปไหน ที่ช่วยสามารถ ไอตัวนี้ระเบิดจัดการก่อน ว้าว ดึง เสียบ เอื้อ แบ่ง
Now it's nearly on us.
ล่อของคุณ ไม่ได้ช่วยอะไร วู้ฮู้เยอะ อุ้ยเฮียมันยิง แบ่งว้า เยอะไปแล้วเว้ย อึ๊บอ่ะ ว้าฮู้ ง่วงไอ้เรา แบ่ง วู้ ดึงออกมาหน่อย ดึงหน่อย ยิงแรงหน้า <laughs> ว้าว อะไรของพวกมึงฮะ เรื่องเยอะ เยอะเหลือเกิน แหมว้าว อึ๊บ <laughs> เต็มหน้าเลยมึง โอ้โอ วู้ฮู้ มึงก็ตัวแล้วยังวะ เออ เออ ว้าว แม่งฟันยิงรัว เฮ้ยไม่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  เอ้าทำไมอ่ะ ว้าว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  กำแล้ว แมงป่องขึ้นมา โอ้ my god โอ้ชิต แล้วไง แมงป่องทำลายปืนใหญ่แล้วนะครับ เราให้กูทำไงวะเนี่ย
Are you guys okay?
Uh, we're, we're okay, we're okay, but
โอเคไหมแต่ว่า
lost the cannon.
ก็โอเคอยู่แต่ว่าปืนใหญ่มัน
Talk to me, guys. What the hell are we gonna do?
เราเจอเรื่องซีเรียสแล้วล่ะ
I don't know. I'm trying to figure it out.
เชี่ยมึงมาไงวะ
Hey, hey, that's fine. I, I'm having some real fun out here, you know?
ไอ้ยี่มึง มาไงมาไงวะ
Okay. Okay, I think I've got a plan. According to the schematics, that thing is right over the fuel exhaust, which is flammable.
วู้ เออ เอ้ย
But how am I gonna do that?
โอเคแป๊บหนึ่งได้ไหม แป๊บหนึ่งได้ไหม โอเคไปพร้อมแล้ว เฮ้ยมันมาเรื่อยๆวะไม่ไหวต้องรีบละ เดี๋ยวจะไปไปทางไหนไปทางไหน น่าต้องไปทางนั้นหรือเปล่า โอเคทางทางนั้นชัวร์ทางนั้นชัวร์ ขืนมาสู้ตรงนี้เสียเวลาเดี๋ยว ยานล่มแล้วกูตายเลยคราวนี้ เออดึง กระตุกเอื้อ
We're taking damage.
monkey
Use the valve. It'll direct burning fuel right into it.
คุณต้องมาตรง นี้นะ ใช้วาล์วเปิด โอ้มึงจะมาบอกตอนนี้โดนยิงเลือดนี่ลดพุ่มภาพพุ่มภาพ มึงก็หัดบอกให้มันเร็วๆหน่อย โอ้โหคุณพระ แม่งทำลายเรือกูละเอ้ยไม่ใช่ทำลาย liviatan กูละ ขุดมาอย่างดีมึงก็ทำลายกูซะงั้น โอเคทำไมเกิดอะไรขึ้น
Okay. It's venting gas.
โอเคยิง
Set light to it.
ว้าว ยังไงยังไง สนใจกูแล้วสินะ
It hasn't worked.
ว้าวมัน
It's still alive.
มันยังอยู่ว่ะ
No, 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 no. You've damaged it. You've
เออไม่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 คุณทำมันเจ็บอะ
sections of the shielding. Now shoot it with your staff.
Damn it, I, I can't hit the target from here. I need to get higher up. Trip, help me out.
ยังไงเอากูยังไงกูสู้ยังไงเนี่ย โอ้โหทั้งหน้าทั้งหลังเลย มึงอะไรเนี่ยฮะ ยิงหาพี่มึง รอวะ
Uh, mm, okay, yes!
โอเคโอเคเย็ดเย็ดเฮียอะไรล่ะ
Hydraulic platform system.
ยังไงให้กูทำอะไร ว้าวนี่อะไรอีกรอบไหม โอ้ทางนู้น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  ก่อนที่ยานจะล่มนะครับ
Shields down to fifty percent!
ดูเลยจ้าเร็วเรือเลือดเหลือน้อยแล้ว แหมก็มึงกว่าจะไอ้นั่น โอเค ยังไงต่อ โอ้โหหลายจุดเกิน แม่ แม่งเล่นกูแล้วไง อ่าฮ่าฮ่า อ่า
Yes! Yes, Monkey, you did it!
Yes monkey คุณทำได้ วู้ เยี่ยมมาก monkey แม่งยังไม่จบ ร้องรั่นเลย โอ้ my god
Think I've just pissed it off.
เอ่อเยี่ยวจูตล่าแล้วเนี่ย
Shit! Gotta get out of here.
เอา เอากูตายซะงั้นอ๋อต้องโดดหลบเหรอนึกว่ามูวี่ ชิบหาย เคจ้ะ
Yes! Yes!
Yes monkey ทำได้แล้ว สุดยอดไปเลยครับ ตอนนี้คือต้องหนีซะแล้วสินะ ให้คุณหนีเถอะ โอเคหนียาวยาวครับผมยาวครับผมยาวครับผม
Think I've just pissed it off.
ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า
Holy shit! Gotta get out of here.
ใครมึงขึ้นลงสิสัตว์ไปต่อ โอเค ยังไงต่อวะเนี่ย ต้องยิงมืออีกข้างหนึ่งสินะ
It ain't giving up.
ว้าวอย่าเพิ่งยอมแพ้นะ แม่งปีนตามผมมาแล้ว มันจะตามมาล่อกูให้ได้ไง ว้าว จะเอาให้ได้ใช่ไหม มึงจะเอาให้ได้ใช่ไหม เฮ้ยเลือดเต็มละอ่า มึงอะไรเนี่ยฮะ อีกตัวหนึ่ง มึงเรื่องเยอะ เยอะมาก ดึงฮึบเสียบเสียบแม่ง ทิ้งแม่น้ำ <laughs> ปืนมึงก็ยิงจัง ต้นตีนนี่นี่ วู้ฮู้ โอ้ my god แหม เออโอ้โอ้ my god โอ้เยอะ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  เฮ้ยจ้ะ what what อึบอ่ะ วู้ฮู้ เออ เรียบร้อยหนึ่งตัว สองตัว ว้าว โอเคยังไง
Hurry! Turn the other valve on!
โอเค monkey ไปตรงนั้นเปิดวาล์วอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเคจ้าได้เลยนะครับ เฮ้ยเหนื่อย <laughs> เหนื่อยชิบหาย
Monkey, we're taking damage.
หมุนวาล์วอึ๊บอ่า เปิดออกมาแล้วยิงตรงนั้นนะครับแล้วก็จะเกิดการระเบิดขึ้นนะครับผม แบงว้า ยังไม่ตายนะครับกว่าจะฆ่าตัวนึงได้นี่ปวดหัวมาก แหมต้องยิงมัดต้องยิงมัดกล้ามอีกสามจุดนะครับผม โอ้คุณพระ
Okay, good. You've blown off more of its shielding.
ไม่ใช่ง่ายๆนะฮะ มาแล้วเว้ยเฮ้ย มาแล้วมาแล้ว liviatan จะเจ๊งอยู่แล้ว
Man, are you telling me I gotta go back up there?
โอ้ขึ้นอีกแล้วอ่ะยังไม่พอใจนะครับต้องขึ้นอีก
Yeah, you do.
ทางไหนวะ โอ้โห เรื่องเยอะว่ะเฮ้ย วู้ฮู้ อึบ อือเออ วะเออ เรื่องเยอะ โอเค โอเคขึ้นไปขึ้นไป ไปสิวะ เดี๋ยวแม่ง กูตายขึ้นไปเออ ว้าวนั่นไงสามจุดที่เหลือ อ่าฮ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 ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า มาดิวะ ว้า แขนขาดเบย เยี่ยมมาก เหลืออะไรอีกเนี่ยโอ้กว่าจะฆ่าได้กว่าจะจัดการตัวนึงได้นี่มันลำบากยากเย็น ว้าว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  ลงสิเฮ้ย
Here we go again!
อีห่า โอ้โหคุณพระจำทางลงไม่ได้
Come on. Come on, monkey.
ลงสิครับลงครับ บุย โอ้ ปวดขมอง โอเคแล้วยังไงต่อ เออเกิดเกิดเกิดอะไรขึ้นนะ ไม่ไม่มันมันมัน restart monkey เอาช้าไว้ช้าช้าก่อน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  มันไปไหนแล้วอะ กำ What the What the แมงป่อง say Oh my god
No, it's coming back!
มันกลับมาแล้ว เจ้าแมงป่องกลับมาแล้วนะ Oh my god เฟืองเรา โอ้ไม่ไม่ มันจัดการ
What do we do?
เฟืองไปแล้ว ทิปเราทำไงต่อดี
Okay, I've scanned it. My scan shows several critical points.
โอเคจัดการตรงนั้น
Try shooting them. I'm marking them for you now.
โอ เค
Monkey, it's trying to break through to the power.
โอเค เรียบร้อย โอ้โหเยอะว่ะ โอเค เออ วู้ยังไง เหลืออีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่งอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง โหต้องโอ้โหต้องลงตรงนี้ จัดการก่อนจัดการก่อน วู้ฮู้ เยอะเยอะโอ้ my god โอ้ my god มึงเยอะจังวะ วู้ฮู้ โอ้ my เยอะไปหมดแล้วเว้ย ฮะ ดึงมาหัวมึงอะเอามานี่ วะ ฮึบ โอ้ my มาอะไรของมึง ดึงออกมา เรียบ ว้าวยังไงต่อให้กูไปใช่ไหม กูต้องลงไปทางไหนทางไหน คุณต้องการทางไหน จะโดนแดกไหมจะโดนโดนแดกไหมนั่นไง โอ้ เป็นการตายที่ละเอียดดีนะครับผมนะฮะไปทำไมวะกู มาผมมาผมไปต่อไปต่อโอ้ my god คุณยิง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  คุณยิงผมแล้วครับผม เมื่อกี้ปากแดงมาเลยนะโอ้มาถึงก็ตื่นเต้นเลยทีเดียวนะครับลงไปก่อน โอเค โอเคไปต่อไปต่อ เมื่อกี้มันจะยิงผมเลยมันจะล่อผมแล้ว อีอี ยังไงครับผมโดนฉีดสี่ข้างเข้าไป หล่นไหมครับผมหล่นไปโอ้โห งัดกันไปดิ ตัวขาดแน่มึง โอ้ บิด จ้า
We can disable its primary weapon!
ว้าวเราต้องจัดการ
This is our chance!
หางมันออกมา
Shoot the tail!
หางมันหางมัน หางหางโหโดนขนาดนี้ยัง ยังจะยิงได้ต่อนะครับเป็นหุ่นที่ถึกมากๆเลยนะ แม่งถึกอะถึกเกินไปแล้ว โอ้โหเดี๋ยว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  โอ้โหมึงมึงยังไง มึงเป็นบัวขาวอะไรสัตว์อึ๊บ วู้ฮู้เออ เออ อ่ะวู้ จบเป้าวะ เออหนึ่งดอก เฮ้ยเขี้ยหมดกระสุนหมด
Shields down to fifty percent!
โอ้รู้ไหมว่าการบังคับจอยนี่มันลำบากลำบนเหลือเกิน หนึ่งอ่า ขอบคุณครับ อ้า โอ้การบังคับจอยนี่มันลำบากลำบนเหลือเกินนะครับ
It hasn't worked!
แม่งโคตรเหนื่อย
Still alive!
มันยังอยู่โอ้ยังไม่ตายอีก เย็ดแค่
I'm gonna finish this.
ฉันต้องจัดการมัน หน้า ยังไง
I am gonna finish this.
ฉันต้องจัดการมันให้เรียบร้อย
See that gun on its tail?
นั่นมันหางหรือว่า ปืน
I'm gonna rip it off.
เราต้องดึงมันออก
Then I'm gonna blow its frickin' brains out.
แล้วก็จัดการระเบิดระเบิดสมองมันทิ้งนะ โอ้แผนของคุณ monkey นี่ดูอลังการฟู่ฟ้าไงไม่รู้นะ มา ได้เวลาจัดการ takedown ขึ้นไปขึ้นไป เสียบไปดิ อึ๊บ อึ๊บ เอาออกมานี่ เฮ้ยมันมองแล้ว ว้าว เฮ้ยล่วงว่ะ ยังไงจะตายไหมจะตายไหมชิบหายละชิบหายละ โอ้จับไว้จับไว้เอออย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งเป็นไร โอ้โหอยู่ตรงปากเลย ว้าว นะครับเป็นการเป็นแผนหลอกล่อที่ดีนะครับเพราะว่าหางมันเป็นพลังเป็นเป็นสิ่งที่โจมตีแรงที่สุดนะฮะแล้วก็เลย monkey ก็เลยขึ้นไปล่อหาง ให้โจมตีระเบิดสมองมันทิ้งซะ โอเค
Five more.
เหลืออีกห้าตัว
Big one destroyed.
Shields at four percent.
ชุดเกราะเหลือ แค่สี่เปอร์เซ็นต์
We got no chance.
เท่านั้น เราไม่มีทางเลือกแล้ว
What are we gonna do?
เราทำไงดี อะ
I have one last plan.
แผนสุดท้ายแล้วล่ะ
What would happen if I rerouted all weapons power to the engine?
ทุกสิ่งทุกอย่าง ในตัวนี้คือ
The whole thing would blow up.
อาวุธของมัน เราต้องจัดการมัน ฮะ
Take a monkey.
หมายความว่าไง ดูแลทุน ดูแลเธอด้วย มัง monkey นี่เป็นทางเดียวเท่านั้น ฮะ
It's it's not the only way!
ไม่นะมันไม่ใช่ทาง เดียว
You have to be clear of the blast radius.
นี่แหละคือการทำลายล้างให้ดีที่สุด monkey
Do it! Do it now!
ทำเร็วไปเร็วๆ
We don't
No, Pixie, no!
โอ้ my god ห้าสิบเก้าวิ อย่าบอกว่าระเบิดตัวเองงั้นเหรอ เฮ้ย พี่ตือ เฮ้ย ไม่นะ การจัดการที่ดีที่สุด คือการทำลายตัวเอง เพราะว่าตอนนี้liviatan มีมีมีเกาะเหลือแค่ สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วไม่สามารถเดินทางต่อไปได้แล้ว มาหาพ่อมาลูก โอ้ ฮะ โอ้ไม่นะ พิกซี่ ว้าว พิกซี่